อรุณสวัสดิ์เช้าวันนี้ ที่ท้องทุ่งนาวัดโป่งชัยแจ้ห่มลำปาง เช้าวันนี้อากาศดีๆ เย็นสบายไม่หนาวนะ ใกล้จะหนาวมากแล้วแต่ว่ายังไม่หนาวมาก เย็นพอดีพอดีครับ มี หมอกลงปลาย ได้ยินเสียงไก่ร้องส่งบอกสัญญาณ ว่าเช้าแล้ว ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นจากขอบฟ้าด้านนู้นสวยงามเลยครับ วันนี้กำลังจะเดินออกบิณฑบาต หลังจากไปภารกิจงานบุญต่างๆมาหลายจังหวัด กลับมาเมื่อวานถึงตอนเย็นแล้วครับ วันนี้ พักผ่อนหนึ่งคืนก็กำลังเดินออกรับบิณฑบาตช่วงเช้านี้ครับ เห็นภาพสวยๆก็ถ่ายให้กับทุกท่านได้รับชมกันเนาะ เดี๋ยวติดตามชม ต่อไปเนาะไม่รู้ว่าน้องเจนเจนกับน้องบุญหลายบุญหลวงเป็นยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวคอยดูกันเนาะ ตอนนี้เข้ามาในหมู่บ้านแล้ว อ่าน้องบุญหลายอยู่นั่นวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว <laughs> บุญหลายจำปูได้ ไม่ได้เจอสองวัน <laughs> วิ่งมาเลย ดมอะไรดูอะไรดูอะไร บุญหลาย บุญหลายบุญหลายบุญหลายบุญดีใจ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  ดีใจเหรอ <laughs> ดีใจเหรอโอ้ดีใจ นี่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  โอ้ไม่เจอดีใจเลย โอ้ยโอ้ย ไม่เจอสองวัน ไม่เจอสองวันอ้อนแล้วอ้อนแล้วอ้อนแล้ว ฮะมาอ้อนเหรออ้อนหลวงปู่ อ้อนเยอะอ้อนเยอะนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงก่อนเอานั่งนั่ง นั่งก่อน นั่งลงนั่งลงนั่ง นั่งก่อน นั่งแล้ว นั่งแล้ว ไหว้ยกมือไหว้เลย พูดจะพูดดิขอขอขอดิพูดดิ ขอหิวหิวหิว กินใจกินใจ เออไม่ได้กินสองวัน ไม่ได้กินอาหารเม็ด ที่หลวงปู่ให้สองวัน กินเลยกินเยอะๆลูกปู่ไปก่อนนะปู่บิณฑบาตก่อนนะ ปู่บิณฑบาตก่อนนะครับไปละ มาถึงนี่แหละถนนสายหลัก หนึ่งศูนย์สามห้าแจ้ห่มลำปาง เจนจันมานี่แล้ว <laughs> เจนจันมานี่ละเจนจันมารอตรงนี้แล้ว โอ้รอหลวงปู่ รอหลวงปู่นี่เลยอุ้ย หืม รอหลายวันได้เหรอลูก สองวันนะรอสองวัน <laughs> ยังไง ไหนอาปากเงียบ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  เจนจันวิ่งนำหน้าไปเร็วแล้วไปนู่นแล้ว ถึงตลาดแล้ว หลวงปู่ยังเดินอยู่นี่อยู่